คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับทางช่อง LONG-PEN-YING ของผมอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเองก็จะนำบทวิเคราะห์นี้ให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีอีกเช่นเคย ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก เอาไว้ลงทุนก่อนใคร ก็ลองแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นผลงานกลุ่มเมื่อคืนนะครับ ก็เรียกว่าเขียวกันเกือบทั้งตารางเลยทีเดียว ก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิกผู้ติดตามในกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ซึ่งในตอนนี้นะครับทางกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีของเราก็เปิดเป็นกลุ่มฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที เดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ หรือนะครับแอดไลน์ไปสอบถามได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือถ้าหากท่านใดไม่สะดวกที่จะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาที ตอนนี้ทางกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเราก็ได้มีการให้ทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์สกอร์ หนึ่งหกแปด ดอท คอม ท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งท่านใดสนใจรับทัศนะในรูปแบบเว็บไซต์ ติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่นะครับ ที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ และก่อนไปวิเคราะห์ฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของผมในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปฟุตบอลนะครับ แนวทางสกอร์สูงแรกที่ผมให้ไว้เมื่อวานนี้นะครับ เป็นฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกคู่ของอารัญญาสปอร์พบกับเคเคอริเซสปอร์นะครับ คู่นี้นะครับก็ยิงนะครับในนาทีที่เจ็ดนะในราคาหนึ่งลูกน้ำ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็มาเม็ดเดียวนะครับในครึ่งแรกก็ถือว่าทำการยกไปนะครับสำหรับคู่ของผมในคู่นี้ แต่ก็มานะครับตามบทวิเคราะห์เลยนะครับนะผมให้ไว้ เจ้าบ้านชนะ สองหนึ่ง ก็ยิง สองหนึ่ง นะครับจริงๆด้วยนะครับตามราคาเลยนะครับ และฟุตบอล วี ไอ พี ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกของเสือฮอตในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลลีกตุรกี ดี หนึ่ง หรือตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ แต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งคู่ของฮาเตสปอร์พบกับอาดาน่าเดมิสปอร์นะคู่นี้ก็เปิดนะครับสูงเต็มเวลามาที่ สองจุดเจ็ดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งควบสาม ถือว่าลงทุนได้นะครับ มาเริ่มวิเคราะห์กันที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านฮาเตสปอร์กันเลยนะครับ ฮาเตสปอร์ห้านัดหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันทุกรายการ ชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่จากห้าเกมคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้าสาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไป ห้าจากห้าเกมคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮาเตสปอร์นะครับ นัดล่าสุดที่ลงทำการแข่งขันฟุตบอลรายการตุรกี ดี หนึ่ง แข่งเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง บุกไปเยือนเบซิกตัสก็บุกไปเสมอมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปครับไปดูฟอร์มของทีมเยือนอาดาน่าเดมิสปอร์ห้านัดหลังสุดกันบ้างนะครับ อาดาน่าเดมิสปอร์ห้านัดหลังสุดที่ลงทำการแข่งขันทุกรายการ ชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สอง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้าสาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจบสองประตูขึ้นไป สาม จากห้าเกมคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายการล่าสุดนะครับที่อาดาน่าเดมิสปอร์ลงทำการแข่งขันคือฟุตบอลรายการตุรกี ดี หนึ่ง แข่งไปเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนสาม สองพันยี่สิบสอง อาดาน่าเดมิสปอร์ได้เล่นในบ้านนะครับ เปิดบ้านเอาชนะอิสตันบูลบูยุกเช็คมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ต่อไปนะครับไปเช็คฟอร์มโดยภาพรวม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันเลยนะครับฮาเตสปอร์ห้านัดหลังสุดชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาดาน่าเดมิสปอร์ชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าฟอร์มของทั้งคู่นั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงสูสีกันเลยทีเดียวนะครับนะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพ้ยากด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าสูสีเลยทีเดียวนะ ส่วนเรื่องของการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุด ฮาเตสปอร์ห้านัดหลังสุดยิงได้ สิบเอ็ด เสีย เจ็ด นะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ประตูต่อเกม เกมรับเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม ต้องบอกว่าฮาเตสปอร์นั้นมีเกมรุกค่อนข้างที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง นะครับ แต่เกมรับนั้นก็ค่อนข้างที่จะเสียประตูอยู่นะครับ เสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ นะ ต่อไปไปดูนะครับ อาดาน่าเดมิสปอร์กันบ้าง ห้า นัดหลังสุดยิงได้ เจ็ด ประตู เสีย ห้า ประตูนะครับ ยิงได้เฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูต่อเกม เกมรับเสียเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ประตูต่อเกม ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของอาดาน่าเดมิสปอร์นั้นก็พอใช้ได้นะครับ ถือว่ามียิงได้นะครับ ส่วนเกมรับนั้นก็มีเสียอยู่บ้างนะ ถือว่าเป็นบอลสูสีเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ ส่วนในเรื่องของราคาแฮนดิแคปนั้นนะครับ คู่นี้เปิดมาเสมอเจ้าบ้านฮาเตสปอร์นะครับ โดยจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านนี่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ปัจจุบันนะครับ ราคายังอยู่ที่เสมอนะครับ แต่เปลี่ยนฝั่งมาฝั่งอาดาน่านะครับ เสมออาดาน่านะครับ มีการปรับน้ำสลับกันเล็กน้อยนะครับ ปัจจุบันครับจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง และปรับน้ำทีมเยือนลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ต่อไปครับไปดูในลักษณะของราคาพูกันนะครับ ราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สี่จุดสองเก้า เสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ เห็นไหมครับ การจ่ายลักษณะน้ำแบบนี้นะครับ จ่ายให้เจ้าบ้านนะครับน้อยกว่าในตอนแรกนะครับ จ่าย สองจุดสี่เก้า แต่ปัจจุบันนะครับนะราคาพูบอกว่า ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดหนึ่ง ปรับเพิ่มขึ้น แต่เสมอกันจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ เท่าเดิม และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายที่ สองจุดสี่สอง นะครับ มีการสลับนะครับน้ำเปลี่ยนฝั่งนะครับมาฝั่งทีมเยือนนะครับตามราคาแฮนดิแคปเลยนะครับ ราคาในลักษณะนี้เราเรียกว่าราคาสวิงนะครับ เจ้าให้ความสำคัญมาฝั่งทีมเยือนนะครับ แต่ฟอร์มโดยภาพรวมนั้นถือว่าสูสีนะครับนะผมมองว่านะครับตามลักษณะราคานะครับ แล้วก็ตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สองได้เขียนไว้เนี่ยราคาสวิงลุ้นยิงประตูจากทั้งสองฝั่งนะครับ คู่นี้นะครับเป็นบอลสูสีนะครับ มียิงได้และเสียประตูทั้งสองฝั่ง นะผมมองว่าก็น่าจะเกิดนะครับสกอร์ตามลักษณะราคาทั้งสองฝั่งเลยเดียวผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับ คู่นี้หรือนะครับ อาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะ สองหนึ่ง ได้เลยนะครับ คู่นี้เราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันเลยครับ ราคาสวิงจะยิงประตู ก็สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีกหรือตุรกีดีหนึ่งคู่ของฮาเตสปอร์พบกับอาดาน่าเดมิสปอร์นะครับ ก็รอราคาในการเข้าทำในครึ่งเวลาแรกที่ราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ลงมา ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับ ตามกฎกลุ่ม วี ไอ พี สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับนะไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับในคู่นี้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้สมาชิกผู้ติดตามทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคย สวัสดีครับ